สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาขับรถเล่นในเมืองลาดย่านะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะหิวแล้วครับหิวทั้งข้าวหิว ทั้งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ของหวานนะครับ รอดูเลยครับว่าผมจะแวะทานร้านไหนครับ นี่ครับถึงแล้วครับร้านดูดนมพาณิชย์นะครับ ที่ผมจะแวะไปหาอะไรทานสักครู่หนึ่งนะครับผม พอผมเข้ามาในร้านนะครับ ผมรู้สึกถึงความเป็นยุค เก้าสิบ นะครับผมบรรยากาศแบบดีมากเลยนะครับ พอผมกำลังจะสั่งอาหารนะครับผม ผมก็ให้พี่พนักงานเขาแนะนำอาหารเครื่องดื่มต่างๆนานานะครับผม ทำให้ผมได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นที่จะสั่งครับ ดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม นี่ครับชาพีชมาแล้วครับที่พี่พนักงานเขาแนะนำมาครับผมน่ากินมากเลย พอผมชิมไปปุ๊บรู้สึกว่าอร่อยมากครับผม หวานน้อยๆกำลังดีครับผมหอมชานะครับ อร่อยมากครับผม นี่ครับผัดกะเพราที่ผมสั่งมาแล้วครับผม น่ากินมากแล้วผมผมทานไปคำแรกนะครับ บอกเลยครับอร่อยมากครับสำหรับคนที่กินเผ็ดนี่บอกเลยว่าเยี่ยมเลยครับแต่ผมเป็นคนไม่ได้กินเผ็ดไง น้ำตาแตกเลยจิบน้ำชาไปสักหน่อยครับ อร่อยครับผมโดยรวมดีครับผมสุดยอด นี่ครับขนมปังเนยนมมาแล้วครับผมที่ผมสั่งไว้นะครับ จังหวะนั้นแหละครับผมขออนุญาตกินก่อนนะผม แต่ระหว่างที่กินนะผมผมว่าจะสั่งเมนูหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากขอปิดท้าย จากขนมปังเนี่ยนะครับเป็นเมนูของหวานปิดท้ายชั้นดีเลยครับผม รอดูเลยครับผม แต่ขนมปังปิ้งเนยนมที่ผมทานไปสักครู่เนี่ยครับบอกเลยครับว่า ขนมปังนุ่มมากครับผมนุ่มกรอบเนยหอมเนยนมนะครับผมหวานอร่อยดีครับ นี่ครับผมไอศครีมที่ผมสั่งมาแล้วครับผม ไอศครีมนี้ชื่อว่าไอศครีมซันเดย์นะครับ บอกเลยว่าสัมผัสรสชาติแรกนะครับผมบอกเลยอร่อยมากครับผม รสมะนาวเปรี้ยว อร่อยดีครับเปรี้ยวหวานแล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะครับ หอมช็อกโกแลตอร่อยมันนัวๆครับผม อร่อยมากพี่พนักงานเขาแนะนำดีแล้วว่าตัดเลี่ยนได้พอสมควร บอกเลยครับหมดเกลี้ยง ครับผมสรุปค่าเสียหายวันนี้นะครับ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทครับผมเดี๋ยวผมจะแยก list เมนูไว้ให้นะครับตอนหลังจบคลิปครับผม ครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยอย่างที่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ